สวัสดีค่ะ ได้เวลาชมผลงานของมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญแล้วนะคะ ตอนนี้ Sayrung ชั่ง หนึ่งลูกนะคะ นู่นค่ะ ผลงานอยู่ในตะกร้านะคะ ตอนนี้หนึ่งลูกนะคะ ลูกนี้นะคะที่วางอยู่บนตาชั่งอะค่ะ เรามาดูน้ำหนักกันนะคะ น้ำหนักเขาอยู่ที่ลูกละหนึ่งขีดค่ะ เห็นไหมคะ นั่นเลยลูกละหนึ่งขีด แล้วเดี๋ยว Sayrung จะลองชั่งดูว่ากี่ลูกโลนะคะ ไซส์เท่าลูกไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ อ่ะ เอามาชั่งได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เราจะดูว่าไซส์ที่มันเท่าไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ ทั้งหมดมันกี่ลูกโลนะคะ ว้าย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเก็บให้ค่ะ ทีมงานกำลังชั่งอยู่นะคะ เราจะมาดูกันว่าลูกไข่ไก่เบอร์ศูนย์ของมะยงชิดเนี่ย ทั้งหมดนี่กี่ลูกได้หนึ่งกิโลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะ แน่ใกล้จะถึงฝั่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมานับกัน เดี๋ยวให้มันได้หนึ่งกิโลก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมานับกันว่ากี่ลูกโลนะคะ ขออีกลูกหนึ่งค่ะ น่าจะใช่ลูกละหนึ่งขีดพอดี มีใหญ่กว่านี้ไหมคะ คุณผู้ช่วย ขออีกลูกหนึ่งได้ได้โลพอดีค่ะ โอเค อู้ เดี๋ยวนะคะ เอช โอเค เอาลูกนั้นมาด้วยอีกลูกหนึ่งอะ อ่า เราไม่โกงน้ำหนักนะคะ ลงมาเลยค่ะ อ่า เป็ดเสร็จแล้ว ฟึบ เนี่ยค่ะ นี่คือมะยงชิดไซส์ขนาดไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ เราชั่งแล้วนะคะ กองอยู่ตรงนี้เลยนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัม ทีนี้เราจะมานับว่า ทั้งหมดหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยได้กี่ลูกนะคะ นะคะ โอเคเนาะ อ่ะ เดี๋ยว Sayrung จะนับออกทีละลูกนะคะ อันนี้นะคะ อ่า สามลูกนะคะ นี่พวงนี้ค่ะ สามลูกนะคะ สี่ลูกค่ะ อันนี้สามลูกนะคะ เป็นเจ็ดแล้วนะคะ นี่เจ็ดลูกค่ะ อันนี้หนึ่งลูกนะคะ เห็นชัดไหม ผิวอาจจะไม่สวยหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าบางลูกเนี่ยมันใหญ่โดยที่เราไม่ได้ห่อนะคะ แปดลูกนะคะ นี่เก้าลูกค่ะ นี่ สิบเอ็ดค่ะ อันนี้สองพวงสองหนักมากเลยค่ะลูกนี้ สิบเอ็ดลูกนะคะ สิบสองค่ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบแปด ลูกค่ะ มะยงชิดไข่ไก่เบอร์ศูนย์ของเรานะคะ สิบแปด ลูกโลนะคะ ซึ่งก็เท่ากับจำนวนต้นที่ Sayrung มีที่สวนเลยค่ะ Sayrung มีที่สวนทั้งหมด สิบแปด ต้นนะคะ ตอนนี้มะยงชิดของ Sayrung ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ค่ะ เขาเรียกว่าปีการผลผลิต สองห้าหกสองทับหกสาม นะคะ เราได้ลูกที่สมบูรณ์นะคะ อร่อยอยู่หนึ่งตะกร้านะคะ ถ้าให้เดาก็น่าจะประมาณเกือบร้อยลูกนะคะ แล้วก็ได้ลูกที่สุกมากนะคะ แต่ก็น่าจะยังพอกินได้อยู่อีกหนึ่งถุงนะคะ ถ้าลองชั่งดูนะคะ ลูกที่มันมันงอมมากอะค่ะ บางบางลูกก็แตกนะคะ อันนี้ลูกที่งอมมาก บางลูกก็แตกนะคะ อยู่ประมาณ สามกิโลนะคะ เห็นไหมคะ อยู่สามกิโลนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานยกตะกร้าขึ้นมาชั่ง เราจะดูว่าลูกที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในปีนี้ทั้งหมดกี่กิโลนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะยกตะกร้าขึ้นมาชั่งเลยนะคะ นี่ ทีนี้เรามาดูเอาพูดผลผลิตของมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญกันค่ะ ปีการผลิต สองห้าหกสองทับหกสาม นะคะ แตนแตนแตนผลงานความสมบูรณ์แบบของทุกลูกนะคะ ทั้งตะกร้าอยู่ที่เจ็ดโลนะคะ หักตะกร้าออกไปสองขีดนะคะ ปีนี้ผลผลิตของ Sayrung มะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญนะคะ อยู่ที่เจ็ดกิโลค่ะ แล้วมีของแถมอีกนิดนึง ที่ Sayrung เลยเคยเล่าให้ฟังค่ะว่า มะม่วงต้นเดียว ให้ผลผลิตมากกว่ามะยงชิดทั้งสวนนะคะ นี่ค่ะ นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ไซส์กำลังกินเปรี้ยวเลยค่ะ รสชาติเปรี้ยวมาก แล้วมีเยอะมากค่ะ ต้นหนึ่งดกมากค่ะ อันนี้เป็นของแถมนะคะ บ๊ายบาย ลาไปก่อน ปีการผลิตมะยงชิด สองห้าหกสองทับหกสาม นะคะ ก็มีผลผลิตให้ชมเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ปลายปี หกสาม ค่ะ สวัสดีค่ะ